สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาเที่ยวชมณ สัทธาอุทยานไทย สถานที่ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ที่ตำบลวังเย็น อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีกันค่ะ สัทธาอุทยานไทย เป็นอุทยานที่สร้างขึ้นภายใต้กรอบศรัทธา ความเชื่อของคนไทย จึงเป็นความศรัทธาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา บุคคลที่เป็นที่เคารพศรัทธา ต่อเนื่องกับศิลปะ ตลอดจนวัฒนธรรมไทย มุ่งที่จะศึกษาความเป็นไทยไว้ในหัวใจคนไทย จึงเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่นอกจากพักผ่อนแล้ว ยังปลูกฝังสิ่งดีงามไว้ในใจตลอดการเข้าชมค่ะ ศรัทธาเขียนแบบนี้ แทนคำว่าศรัทธาที่เราคุ้นเคย แต่โดยความหมายก็คือความเชื่อ ต่างกันที่ตัวเขียน เพราะคำหนึ่งเขียนอิงภาษาบาลี อีกคำเขียนโดยอิงภาษาสันสกฤต ณ สัทธาอุทยานไทย มีพื้นที่กว้างขวางถึง 42 ไร่ จัดเป็นอุทยานที่ร่มรื่นด้วยธรรมชาติ มีต้นไม้ใหญ่น้อยงดงาม ให้ความสดชื่น มีการจัดภูมิทัศน์สบายตา มองไปทางไหนก็ลงตัว ส่วนสถาปัตยกรรมแห่งศรัทธาถูกจัดแบ่งเป็นโซนต่างๆค่ะ เรามาชมณ สัทธาอุทยานไทยกันเลยค่ะ นี่คือบริเวณด้านหน้านะคะ มีตัวหนังสือขนาดใหญ่คือคำว่าไทย ที่สร้างเป็นประติมากรรม ใช้สีของธงชาติไทย แดง ขาว น้ำเงิน เป็นหนึ่งเอกลักษณ์ของที่นี่ นอกเหนือจากสิ่งปลูกสร้างที่อย่างน้อยจะเห็นความเป็นไทยสักอย่างหนึ่ง ไม่เว้นแม้แต่สิ่งปลูกสร้างที่ใช้เทคนิคสมัยใหม่ เป็นอาคารปูนก็มีเหนือประตูที่ใช้รูปแบบไทยค่ะ ขณะนี้เรากำลังเดินเข้าสู่ภายในตัวอาคารของณ สัทธาอุทยานไทยค่ะ เดินตรงเข้ามาด้านในก็จะได้พบกับสัญลักษณ์ของที่นี่ สีเหลืองทองอร่ามโดดเด่นสวยงามมากค่ะ นี่คือห้องจำหน่ายตั๋วค่ะ ภาพนี้ถ่ายจากภายในตัวอาคารสู่หน้าอาคารค่ะ จุดนี้คือจุดลงทะเบียนรับ Wi-Fi โดยการเสียบบัตรประชาชนค่ะ สำหรับคนที่ต้องการเช่าชุดไทยสวยๆถ่ายรูป ก็มีบริการเช่าชุดไทยพร้อมเครื่องประดับด้วยค่ะ จุดนี้คือห้องไทยสัทธาค่ะ เป็นห้องแสดงภาพรวมแนวคิดและประวัติความเป็นมาของณ สัทธาอุทยานไทย ต่อไปเราก็ไปยังจุดตรวจตั๋วเพื่อเข้าชมอุทยานค่ะ นี่คือตั๋วที่ผ่านการตรวจแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในอุทยานแล้วค่ะ ถึงจุดที่ 1 มหาราชกษัตราค่ะ เป็นจุดจัดแสดงอนุสาวรีย์ของบุรพกษัตราที่กาลเวลาจะผ่านไปเพียงใด ก็ยังเป็นที่เคารพศรัทธาของปวงชนชาวไทย 3 อนุสาวรีย์ 3 กษัตริย์ไทยค่ะ พระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้าชูดาบค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงช้างศึกค่ะ สมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ผู้ทรงประกาศเลิกทาส อนุสาวรีย์ขณะท่านทรงม้าค่ะ จากนั้นเราก็เดินต่อไปยังจุดที่ 2 ค่ะ ระหว่างทางมีการนำผีเสื้อประดิษฐ์มาจัดตกแต่งสวยงามมาก ส่วนขวามือเป็นกระจกค่ะ นี่คือจุดที่ 2 ณ สัทธาอนุสรณ์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในอาคารชั้นล่าง มีการจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสของบุคคลสำคัญ ผู้เป็นต้นแบบคนดีของแผ่นดินกว่า 14 ท่าน แต่นำภาพมาให้ชมบางท่านนะคะ ท่านนี้คือเรืออากาศตรีสุเทพวงศ์กำแหง เป็นศิลปินนักร้องชายเพลงไทยสากล ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ประจำปี พ.ศ. 2533 ค่ะ ท่านนี้คือศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล เป็นนักเขียน นักวิชาการ และนักการเมืองชาวไทย บุคคลสำคัญของโลก และศิลปินแห่งชาติค่ะ ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ เป็นนักกฎหมายและนักการเมืองชาวไทย ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 12 และได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรี และตำแหน่งอื่นๆอีกหลายตำแหน่งค่ะ ศาสตราจารย์ ดร.ป๋วย อึ๊งภากรณ์ เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวไทย ผู้เคยดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ที่มีอายุน้อยที่สุด และอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คนที่ 10 ค่ะ ครูไพบูลย์บุตรขัน นักแต่งเพลง และนักเขียนบทละคร ที่มีผลงานจำนวนมาก จนได้รับการขนานนามให้เป็นอัจฉริยะนักแต่งเพลงอันดับหนึ่งของไทยค่ะ ครูมนตรีตราโมท เป็นนักดนตรีไทย และศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทย พ.ศ. 2528 ค่ะ คุณสืบนาคเสถียร เป็นนักอนุรักษ์ และนักวิชาการด้านทรัพยากรธรรมชาติชาวไทย มีชื่อเสียงจากการพยายามปกป้องแก่งเชี่ยวหลาน และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง และฆ่าตัวตายเพื่อเรียกร้องให้สังคมเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ หุ่นขี้ผึ้งของทุกท่าน ปั้นเหมือนตัวจริงมากๆค่ะ อาคารชั้นบนก็มีหุ่นขี้ผึ้งของบุคคลสำคัญให้ชมนะคะ แต่เสียดายไม่ได้เก็บภาพค่ะ ออกจากจุดที่2 เราก็เดินชมธรรมชาติ ชมดอกไม้ข้างทาง เพื่อไปยังจุดที่3ต่อค่ะ จุดที่ 3 ณ สัทธาปฏิมา3สมัย สถานที่ที่นำเสนอผลงานประติมากรรมพระพุทธรูป3สมัย ได้แก่ สมัยสุโขทัย สมัยเชียงแสน สมัยอู่ทองอยุธยาค่ะ นอกจากนี้ยังมีโบสถ์สมัยสุโขทัยที่บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางของพุทธศาสนามาสู่ประเทศไทย และความเจริญของพุทธศาสนาในสมัยสุโขทัยค่ะ กำหนดเวลาเปิดให้เข้าชมเป็นรอบๆไปค่ะ เสียดายไม่ได้เข้าชมค่ะ เราเดินต่อไปยังจุดที่ 4 นะคะ ถึงแล้วค่ะจุดที่ 4 ถ้ำพุทธชาดก แสดงเรื่องราวขององคุลิมาน โจรปล้นฆ่าคนที่กลับใจ จนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ค่ะ เสียดายที่ไม่ได้เข้าชมในถ้ำค่ะ เดินต่อไปยังจุดชมดอกไม้ฟ้าค่ะ เดินลอดถ้ำไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ จุดชมดอกไม้ฟ้า จุดนี้ประดับด้วยดอกไม้ประดิษฐ์สีฟ้า ถ่ายรูปออกมาสวยมากค่ะ
ถ้าเกิดว่า
เดินเที่ยวชมผ่านมาแล้ว 4 จุด ชมมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็มาถึงจุดแวะพักที่บ้านน้ำสมุนไพรค่ะ ที่นี่มีไอติมกะทิ เครื่องดื่มแบบโบราณให้เลือกดื่มกันค่ะ พักดื่มน้ำหายเหนื่อยแล้ว เราก็เตรียมเดินต่อไปยังจุดที่ 5 ค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้ามีจุดสวยๆที่น่าสนใจอีกหลายจุด ติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ